จะเป็นแผงที่ติดมากับตัวโคมไฟแบบนี้เลยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นขนาด สามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับซึ่งขนาดใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่คือผมเปรียบเทียบกับข้อศอกผมให้ดูนะความยาวประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแสงนะครับแสงก็จะประมาณนี้เลยทุกคนดูดิครับ เห็นไหมฮะ แสงสว่างมากนะครับขนาด สามร้อยหกสิบ วัตต์เป็นแสงสีขาวระบบสว่างค้างนะครับก็คือตัวนี้ก็คือมันจะติดเต็มที่ตลอดเวลามันจะไม่เหมือนรุ่นเซ็นเซอร์ที่เวลามีคนเดินผ่านหรือมีอะไรเดินผ่านมันถึงจะติดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันจะติดเต็มที่ตลอดเวลานะหลังจากที่ฟ้ามืดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะติดเต็มที่ตลอดเวลาแบบนี้ไปจนถึงเช้าเลยนะสำหรับตัวนี้ก็จะมีขายึดมาด้วยนะครับทุกคนคือตอนที่เราติดตั้งนะเราสามารถติดตั้งกับเสาได้เลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะส่องสว่างแบบนี้เลยนะก็จะเป็นขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเหมาะมากครับผมกับการติดทางเข้าบ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายค่าไฟนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจไฟโซลาร์เซลล์หรืออยากจะได้ไฟโซลาร์เซลล์แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนหรือว่ารุ่นไหนดีที่มันดีๆและใช้งานได้จนถึงเช้าก็อยากจะแนะนำตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจพิกัดอยู่ข้างล่างนะครับกดสั่งที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับผม